เดี๋ยววันนี้ค่ะหน่อยก็จะมาแชร์เทคนิคนะคะ การเปิดร้านกาแฟนะคะ มีข้อต้องห้ามอะไรบ้างนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับหน่อยนะคะ Oriental Coffee ค่ะ ส่วนพี่ด้านข้างคะชื่ออะไรคะ
ดิด Oriental Coffee ครับ
โอเคค่ะเนาะวันนี้นะคะหน่อยก็มากับพี่ดิดนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะหน่อยก็จะมาแชร์เทคนิคนะคะ แล้วก็จะมาบอกค่ะว่าการเปิดร้านกาแฟนะคะ มีข้อต้องห้ามอะไรบ้างนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาบอกนะคะในเรื่องของข้อห้ามค่ะ สิ่งที่ไม่ควรทำเลยค่ะ ระหว่างการชงกาแฟนะคะ วิธีที่ทำผิดค่ะ แบบไหนบ้างเนาะแล้วก็ทำยังไงนะคะ ให้ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะเจ็ดข้อห้ามนะคะที่ไม่ควรทำค่ะ ระหว่างการชงกาแฟนะคะเนาะข้อแรกเลยนะคะ พูดง่ายๆเลยก็คือในเรื่องของบุคลิกค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่ดิดลองทำค่ะว่าบุคลิกนะคะ เวลาที่เราชงกาแฟค่ะ เราทำแล้วบุคลิกแบบไหนนะคะ ที่มันรู้สึกว่าผิดเนาะอ่านะคะ สิ่งข้อแรกเลยค่ะ ทุกคนเห็นอะไรไหมคะเนาะข้อแรกนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าพี่ดิดก้มนะคะอ่ะพี่ดิดถ้าเกิดว่าเราก้มนานๆพี่ดิดคิดว่าพี่ดิดเมื่อยไหมคะ
เมื่อยครับ
เมื่อยเนาะใช่ไหมเพราะว่าสิ่งแรกเลยค่ะ รูปลักษณ์เวลาที่เราเข้ามาค่ะ ในเรื่องของอ่าร้านกาแฟนะคะ เราจะต้องดูค่ะ คนชงหรือว่า Barista นะคะ Barista ค่ะต้อง smart พี่ดิดลืนหลังตรงนี่นะคะเนาะซึ่งเวลาหลังตรงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็จะทำให้เราดู smart ขึ้นนะคะ หรือว่าทำให้เราค่ะไม่ปวดหลังนะคะ เวลาที่เราก้มนานๆค่ะ เป็นเวลานานก้มดูอะไรสักอย่างค่ะ เราจะไม่สามารถมองเห็นลูกค้าได้นะคะ แล้วก็ทำให้บุคลิกของเราค่ะ ผิดด้วยนะคะ ปวดหลังด้วยเนาะข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือแก้วแรกค่ะนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าแก้วแรกคืออะไร แก้วแรกก็คือการชงกาแฟแก้วแรกให้ลูกค้าค่ะอ่าพี่ดิดได้ทิ้งกาแฟแก้วแรกหรือยังคะ
ยังครับ
อ่าพี่ดิดไม่ได้ทิ้งกาแฟแก้วแรกนะคะ กาแฟแก้วแรกค่ะ เป็นกาแฟที่เราควรที่จะทิ้งไปนะคะ หรือว่าเราชงกินเองก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะดื่มเองได้ แต่เราไม่ควรให้ลูกค้าค่ะ กาแฟแก้วแรกนะคะ เขามายังไงก็คือกาแฟที่มันค้างโถอยู่ค่ะ กาแฟที่เขาอยู่ในโถบดนะคะ ซึ่งเขาจะโดนอากาศความร้อนความชื้นค่ะ สิ่งต่างๆค่ะ มันทำให้กาแฟนะคะ drop ลงค่ะ เวลาที่เราชงออกมาปุ๊บ crema จะหาย หรือว่าตัว body ค่ะจะเบาบางลงนะคะ อันนี้ไม่ควรให้ลูกค้านะคะ ไม่ควรทำเลยด้วยเนาะ ทิ้งกาแฟแก้วแรกค่ะ อ่า ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาชงกาแฟนะคะ แก้วแรกปุ๊บ เราจะต้องมาชงกาแฟแก้วที่สองกันค่ะ เราก็ทำทั้งสองข้อนะคะ อ่า ข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือกดแล้วเจ็บค่ะ กดแล้วเจ็บมันเป็นแบบไหน ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะว่าพี่ดิดกดแบบไหนเอ่ยนะคะ การกดแบบนี้ค่ะก็คือกดผิดวิธีนะคะ เราไม่ควรเอาอุ้งมือของเราค่ะ กดลงไปบนด้านบนของ tamper นะคะ เพราะว่าเวลากดลงแบบนี้นะคะ มันทำให้อุ้งมือของเรานะคะ เกิดการอักเสบได้ค่ะ หรือว่าเวลาที่เราชงแก้วเยอะๆนะคะ ชงชงกาแฟในจำนวนที่เยอะแก้วนะคะทำให้เราค่ะข้อตรงอุ้งมืออักเสบค่ะทำให้เราค่ะทำงานได้แบบไม่สะดวกด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ การกดแบบนี้ค่ะ มันทำให้เรานะคะ ไม่สามารถรู้น้ำหนักได้ค่ะ ว่าน้ำหนักเราลงไปแบบไหนนะคะ หน้ากาแฟเอียงหรือเปล่านะคะ แต่มันจะมีวิธีการกดที่ถูกต้องค่ะ นี่ถ้ากดที่ถูกต้องนะคะก็คือหัวไหล่ตรงค่ะ แล้วก็น้ำหนักค่ะจะต้องลงจากหัวไหล่นะคะ สู่ปลายนิ้วค่ะแล้วก็เอาปลายนิ้วนะคะ ขนานกับตัวบัสเก็ตค่ะ กดเหนือใต้ออกตกค่ะ เราจะไม่ใช้ตัว ตรงข้างๆนิ้วนะคะ กดตัว tamper นะคะ มันจะทำให้หน้านิ้วของเราเจ็บได้ด้วยนะคะ ก็ประคองค่ะ tamper เอาไว้นะคะ ในรูปแบบประคองค่ะ กดเหนือใต้ออกตกค่ะ แบบนี้นะคะ จะทำให้เราค่ะกดลงน้ำหนักได้ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากดถูกต้องแล้วค่ะ เราก็จับ tamper ถูกต้องแล้ว อีกหนึ่งข้อค่ะ นั่นก็คือห้ามเคาะค่ะ เมื่อไหร่ที่ได้ยินเสียงแบบนี้ อันนี้คือผิดวิธีนะคะ ทำไมถึงผิดนะคะ นี่เลย เราลองให้กล้องดูค่ะ อืม นะคะ เราจะมองเห็นรอยแตกนะคะ รอยแยกของกาแฟค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเคาะตรงนี้นะคะ กาแฟก็เกิดการรอยแตกเกิดขึ้นค่ะ แล้วทำให้รอยแยกนะคะ น้ำค่ะไหลผ่านไปได้นะคะ ทำให้สกัดกาแฟได้แบบไม่ค่อยทั่วถึงนะคะ ก็คือน้ำมันไหลผ่านตรงช่องว่างนั่นเองค่ะการทำแบบนี้ผิดวิธีนะคะ เมื่อไหร่ที่ได้ยินเสียงเคาะคือไม่ได้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ ตรงบัตเก็ตค่ะ ตัวนี้ จะเกิดรอยด้วยนะคะ เรารักษาของเนาะ เราก็จะไม่เคาะให้มันเกิดรอยนะคะอ่าอันนี้เราเคาะน้อยอยู่รอยอาจจะน้อยอยู่นะคะ เพราะว่าทำในเนื่องจากสาธิตนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าก็คือไม่โยกไม่โหนไม่เอียงตัวนะคะ นี่เลยพี่ดิกเขาจะต้องเนี่ยค่ะ ถ้าเอียงตัวแบบนี้นะคะ ไม่เอานะคะ อย่างเช่นจับสองมือโหนเครื่องแบบนี้ก็ไม่เอานะคะ ไม่ควรทำค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดูแล้วบุคลิกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะสำหรับ Barista เนาะอีกอย่างหนึ่งค่ะ ตัวเครื่องมันจะต้องกระเถิบออกมาด้านหน้าได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเครื่องเรามีน้ำหนักที่เบานะคะถ้าที่ถูกต้องเลยก็คือยืนหลังตรงๆแบบนี้ค่ะ มือซ้ายจับมือขวาอึ๊บเข้าไปนะคะทำให้เราค่ะ สามารถใส่ได้แบบโอเคเลยด้วยเนาะหาล็อกเจอด้วย เพราะว่าล็อกค่ะจะอยู่ สี่สิบห้า องศาทางด้านซ้ายมือนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะชงกาแฟค่ะชงกาแฟระหว่างการชงอยู่หน่อยจะมีอีกหนึ่งข้อค่ะที่ห้ามทำนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานึกขึ้นได้ค่ะ ว่าระหว่างที่เราทำกาแฟอยู่เนี่ย เราลืมเติมน้ำนะคะอ่า พี่ดิดกำลังจะทำอะไรกำลังจะยกน้ำออกจากด้านหลังนะคะ ยกแท้งน้ำนะคะ ออกจากด้านหลังค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าเรากำลังชงกาแฟอยู่ค่ะ ห้ามทำเด็ดขาดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเติมน้ำค่ะ หน่อยแนะนำว่าให้หาขวดนะคะ หรือว่า หยุดการใช้งานตรงนี้ก่อนค่ะ ทิ้งไปเลยก็ได้นะคะ กาแฟแก้วนี้ หรือถ้าเกิดว่าเรามีกรวยค่ะ มีขวดน้ำที่สามารถเทได้ค่ะ ให้เทนะคะ ไม่ควรยกแทงน้ำออกมาจากด้านหลังนะคะ หรือไม่เราก็รอให้การสกัดกาแฟของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยยกน้ำขึ้นมาค่ะ นี่ อ่า พอเราไม่ชงกาแฟนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีเครื่องเตือนขึ้นมานะคะ ว่าน้ำหมด เอฟ สาม หรือว่าน้ำเขาจะไม่ทำงานต่อนะคะ แบบนี้เราก็ถ้าเกิดว่าเราสกัดกาแฟอยู่ห้ามทำเด็ดขาดเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม พอเราชงกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือห้ามกินซ้ำนะคะ กินซ้ำคืออะไรก็คือนี่เลยค่ะ พอเราเคาะออกมาเสร็จปุ๊บค่ะ แล้วเราชงกาแฟต่อ อันนี้ไม่ควรทำนะคะ ควรที่จะทำความสะอาดบัคเก็ตก่อนค่ะ เพื่อพร้อมการใช้งานในครั้งต่อไปนั่นเองค่ะ นี่เลยพี่ดิเขาจะทำความสะอาดนะคะ เออคำว่าไม่กินซ้ำของหน่อยก็คือเราจะไม่ชงร่วมกันนะคะทำความสะอาดให้เกลี้ยงค่ะ แล้วก็ค่อยมาชงใหม่นะคะ เพราะว่าเศษกาแฟเก่าค่ะ เวลาที่มันลงมานะคะเออมันจะมาปนกับกาแฟใหม่นะคะ มันทำให้รสชาติค่ะผิดเพี้ยนได้นะคะ รสชาติไม่เสถียรค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้เวลาลูกค้าค่ะมาดื่มค่ะ เขาจะรู้สึกผิดแปลกไปนะคะ อันนี้ควรทำเนาะนะคะ ก็เจ็ดข้อหลักๆนะคะ สิ่งที่ห้ามทำค่ะ ระหว่างการชงกาแฟนะคะ วันนี้หน่อยก็จะได้แบบพี่ดิดนะคะ มาช่วยสาธิตให้ดูนะคะ ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ พี่ดิดจะทำทั้งวิธีผิดและก็วิธีถูกต้องให้ดูแล้วเรียบร้อยนะคะ ลองไปปรับใช้กันดูเนาะ ถ้าเกิดว่าได้ผลยังไงนะคะ ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้ค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เจ็ดข้อที่ไม่ควรทำค่ะ ลองไปทำตามกันดูค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยกับพี่ดิต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ